สวัสดีครับผมเอกครับกับรายการยูถนนมาพบกับผมอีกแล้วนะครับซึ่งต่อเนื่องมาจาก EP ีที่แล้วซึ่งเป็น EP ีที่1นะครับครับขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆฝงที่ให้กําลังใจนะครับวันนี้ครับผมเป็น EP ีที่2นะครับนามาที่ปั๊มบอทช่างกาอุทิศอยู่ในพื้นที่ดอนเมืองเช่นเคยนะครับก็วันนี้มาแวะเวียนน้องๆอาสาสมัครนะครับนารถส่วนตัวมามาแต่งเพราความชอบส่วนตัวแต่แต่งแบบนั้นมันเป็นแบบไหน แต่งยังไงแล้วช่วยเหลือสังคมได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถน้องน้องอาสา,าสมัครเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไปสวัสดีน้องซอมนะครับสวัสดีครับอ่าวันนี้ขออนญาตนะครับกับรายการหิวถนนนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมหาน้องนนะครับในส่วนของอาสาสมัครในพื้นที่ของเขตดอนเมืองนะครับสําหรับคนที่ชอบ รักในรถชอบในการแต่งรถนะครับในรูปแบบนี้ EP นี้อย่างที่บอกครับาผมว่าพิเศษนิดน,นึงคือรถพวกนี้ก็จะสามารถแต่งแล้วมาช่วยเหลือสังคมได้นะครับเดี๋ยวมาให้น้องท็อปแนะนําตัวหน่อยครับครับสวัสดีครับผมท็อปนะครับมาญิลทอรมปิชาทหารตมืองส่วนที่6ครับเป็นอาสา,าสมัครของมู้ที่ไหนครับโออิซึงครับผมปอยตึงนะครับทาไมถึงเอารถเข้ามาทําในส่วนของอาสาสมัครนะครับก็เรามีเวลาว่างเวลาว่างไม่ได้ไปไหนก็ เอารถมาครับเอารถมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บครับคนที่บ้านรู้อะไรไหมครับว่าว่านำรถมามาช่วยเหลือสังคมรู้ครับรู้ครับที่คนที่บ้านเต็มใจครับเต็มใจเต็มใจอย่างอย่างเอารถมาเนี่ยรถคันแรกผมถามนิดนึงว่ารถคันแรกในชีวิตเนี่ยที่ที่นำมาช่วยเหลือคนเจ็บหรือว่าอะไรเนี่ยตัดสินใจที่นํารถมาเนี่ยเอามาทำเนี่ยอย่างน้อยจริงๆอะคนอะถ้าไม่ได้ไม่ได้คุ้ครีกับตรงนี้จริงๆเนี่ยก็จะแบบ ก็จะกลัวนะคนที่บ้านค่อนข้างกลัวมีแนวคิดความคิดเห็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยรับแล้วหลับที่บ้านครับเป็นกู้ภัยตั้งแต่เด็กอืตั้งแต่เด็กๆครับผมก็ตามพ่อมาตั้งแต่เด็กก็เลยโตมาก็ไม่ได้มีใครกลัวอะไรนะซึมซับซึมซับกับการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบนี้มาโดยตลอดมิสซูเอลสองร้อยนะครับพีเซนเนี่ยในเรื่องของรถเนี่ยว่าทําอะไรไปบ้างอย่างแรกก็คือครับทำใสเทอร์โบอย่างที่สองก็แต่งภายนอกครับ เราเล่นในเรื่องของเซ็ตของระบบของเครื่องก่อนเป็นหลักใช่ไหมมาต่อเนื่องมาปุ๊บก็ติดสัญญาณไฟใช่ไหมแล้วก็อาจจะเรื่องของสติ๊กเกอร์หน่วยงานองค์กรอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพื่อจะได้บ่งบอกสังกัดในการที่เราไปสู่ที่ระเทืออะไรต่างๆนานาครับนส่วนมากตอนนี้ใช้อุปกรณ์สื่อสารอะไรกันก็มีโมบายอะโมบายคือเป็นวิทยุเครื่องใหญ่ๆที่ต่อเครื่องกับรถใช่ไหมใช่ครับแล้วระบบตอนนี้ก็ทางโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยบ้างเพื่อการประสานงานริงงทุกวันนี้ก็จะมีระบบของของแอปของมุที่ที่ พยายามผลักดันให้กับอาสาสมัครเนี่ยได้ใช้พิกัดที่กเกษตรไรต่างๆนานาแล้วก็เปิดให้สำหรับประชาชนเนี่ยที่ใช้โทรศัพท์ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วได้ประสานเหตุได้ทนดันท่วงทีด้วยเลยด้วยเดี๋ยวให้น้องท็อปโชว์หน้ารถหน่อยครับตอนนี้ก็มาหน้ารถนะครับระบบของรถก็ค่อนข้างเป็นปกตินะครับแผงวงจรใช่วงจรไฟอันนี้อะไรครับแผงนะครับมีไฟหน้าไฟหลังครบหมดเลยครับ เป็นระบบเป็นสเต็ปว่าเราจะต้องเปิดอันไหนก่อนอันไหนก่อนอะไรเงี้ยอันไหนที่แบบเพียงพอไหมที่จะเปิดเอาเปิดแค่นี้พออะไรเงี้ยเพื่อไม่ได้รับผลกระทบกับกับอ๋อคนที่ใช้เส้นทางด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นใช่ครับโอ <Okay, S 2> เคเดี๋ยวเราไปชมหลังรถกันครับนี่ก็เป็นเรื่องของหลังรถใช่ไหมเพราะว่าอุปกรณ์เบื้องต้นมันก็เป็นสิ่งสําคัญสําหรับรถอาสาสมัครนะครับก็หลักๆที่เห็นก็คือมีอะไรบ้างฮะสเตชเชอร์ครับอย่างแรกเลยครับเพื่อความสะดวกสบายเตียงนี่ใช่ไหมฮะเตียงนะเองคนเจ็บนะครับ นอ,อนจะได้สะดวกแล้วก็มีอะไรอีกครับอ่ามีกระเป๋ายาเป็นเวชเวชภัณฑ์ทั่วไปใช่ครับแล้วมีไม้ดานต่างๆอันนี้ก็เป็นที่ที่อะไรฮะเทนะครับอันนี้ก็เป็นที่บล็อกคอใช่ไหมเอาเรียกแบบวภาษาที่เข้าใจความหมายง่ายๆกันว่าที่บล็อกคออะไรเง<ไ>ี้ยแล้วก็อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นดิครับไว้ดามหลังแล้วก็นีผู้บาดเจ็บปวดหลังอะไรพวกนี้นครับหมอในตู้นั้นก็เป็นลักษณะเหมือนตู้เวชภัณฑ์ทั่วไ,ไป ประมาณนั้นนะครับอุปกรณ์เบสิกก็จะประมาณนั้นแล้วก็มีมีอุปกรณ์บอร์ดด้วยใช่ไหมเครื่องยาทิ่บาดเจ็บอ๋อนี่อุปกรณ์บอร์ดนะโอเคก็ค่อนข้างที่จะเก็บเรียบร้อยในสเต็ปของของรถรถกระบะนะครับผมว่าจริงเดี๋ยวนี้ก็จะมีมากมายรถู้รถกระบะในส่วนของาสายถมก็จะเริ่มต้นมาจากรถกระบะเป็นหลักกันเพราะว่าพราะว่าเรื่องของของความคล่องตัวด้วยน่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวด้วยที่ที่ส่วนมาก อาสาชอบนํามาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเนี่ยโอเคโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีอันนี้น้องอะไรครับแนะนําตัวหน่อยครับชื่อปฏิพันธ์พาลพัา,าครับชื่อมาร์ครหัสยไุไกยดอนเมืองสองสองหกครับน้องมาร์คดูแลคันนี้อยู่ใช่ไหมเป็นรถนเราเรียกอะไรมิซูมิซูไททันของของพี่แบงค์ใช่ไหมใช่ครับครับก็ได้ทําอะไรไปบ้างลจะเป็นพวกระบบไฟอะครับ เป็นพวกไฟไซเรนไฟสปอร์ตไลท์อะไรเงี้ยครับเป็นส่องแต่งสว่างให้ตัวให้ใหแบบจุดเกิดเหตุครับเพราะว่าการทำงานกลางคืนก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเรื่องของการใช้สัญญาณไฟที่ที่ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆอย่างน้อยคือมันเป็นระบบการป้องกันความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นหลักด้วยเพราะว่าการที่เราไปช่วยเหลือคนคนต่างๆอะไรเง<ม>ี้ยก็แนะนําในเรื่องของตัวเราก็ต้องปลอดภัยก่อนเป็นหลักนะครับก่อนที่ ถ้าตัวเราไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยแล้วเ,เรามาช่วยเหลือคนเก็บอะไรอย่างเงี้ยปุบ๊บมันจะทําให้เราเกิดอันตรายด้วยเดี๋ยวเรามาดูไฟเลนหน่อยครับไฟเลนตัวนี้ก็ถูกไหมแรงไหมหรือว่าอะไรไหมครับราคาหลักหมื่นครับราคาหลักหมื่นโอ้โหราคาหลักหมื่นเลยครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยเอาอง่ายๆเลยถ้าคนที่ไม่รักไม่ชอบจริง,รงๆเนี่ยผมว่าลงทุนหลักหมื่นเนี่ยเป็นบางคนเขาไม่มเลือกที่จะทําแบบนี้หรอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไฟเลน เสร็จปุ๊บก็เป็นเรื่องของสองแสงระหว่างด้านด้านข้างใช่ไหมเพื่อเป็นการไว้ติดไว้ทหไหมครับเนี่ยอันนี้แบบไว้สำหรับเวลาจอดที่ไุเหตุนะครับผู้บาดเจ็บอยู่ข้างรถเพื่อว่าเราจะได้ทํางานนัจุดเกิดเหตุได้สะดวกขึ้นมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องสติกเกอร์นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนด้วยเพราะว่าใช่ครับอ่าเป็นสติกเกอร์แบบไหนเนี่ยครับแบบอันนี้เป็นกงคืนสว่างไหมเป็นฟลูออเรสเซนต์ครับจะโดนแสงสีฟ้าจะสว่างขึ้นมานะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเป็นสีที่สว่างอยู่แล้ว รก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเหมือนกับว่าเพิ่มความปลอดภัยสว่างไม่คิดว่าสว่างไหม่ยผมว่าก็ได้ในระดับนึงครับแล้ก็โอเคก็คือเรื่องของส่องแสงสว่างไปละเรื่องของสติกเกอร์อะไรเงี้ยครับไปเดี๋ยวไปดูหน้ารถอ่ะครับผมเริ่มเริ่มชิ้นแรกเลยครับอันนี้คือวิทยุื่อร์สารครับสำหรับในการประสานงานอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับในพื้นที่ต่างๆครับรับแจ้งจากศูนย์สั่งการหรือแจ้งข่าวสารอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับก็ชิ้นต่อมาอันนี้คือเป็นกล่องเสียงครับไว้สาหรับ เปิดสัญญาณเสียงไปที่เกิดเหตุเลยครับเพื่อให้ลบลหลุดใ,ให้อะไรเงี้ยครับตัวนี้คุมไฟได้ไหมครับเนี่ยใช่ครับตัวนี้เป็นกล่องวีเลนแอไฟสามารถคุมไฟได้ทั้งคันเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าด้านหลังจะเป็นประมาณไหนอะไรประมาณไหนจริงๆแล้วกนคู่ภัยก็จะสไตล์คล้ายๆกันแต่ยายบอกว่ามันรูปแบบของการตกแต่งก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกแต่ละคนโอเค โอเคอันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้เป็น<ช>เป็นระบบไฟเหมือนเดิมมั้งใช่ครับอันนี้เป็นไฟเลนฝั่งติดไว้ทําไมอะติดไวไ้เหมือนเวลาจอดจุดเกิดเหตุอะไรเงี้ยครับเวลารถมาข้างหลังเขาจะได้เห็นว่าตรงเนี้ยมีอุบัติเหตุนะมีรถมุยทีจอดอยู่นะอะไรเงี้ยก็ป้องกันเวลาเวล,ลา<ช>เปิดฝาท้าย <ภา S 1> สมมติเปิดฝาท้ายนะครับช่วยเหลือคนเจ็บอยู่ฮะโอ้ยตรงนี้ก็ยังทางานอยู่เหมือนเดิมใช่คับไฟยังสามารถส่องผ่านกระจกได้เหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นอะไรบ้างครับลองให้น้องมาร์กแนะนําหน่อยครับอันนี้ก็จะเป็น บอร์ดนะครับแล้สสำหรับเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแล้วก็มีเป็นแบบพวกไม้ดามที่ต้องตัดนี่ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของบอดี้ของรถที่ค่อนข้างที่จะสั้นเพราะที่ไม่เท่ากันรถเป็นรถอันนี้เป็นรถแคปแคปจะไม่เหมือนกับรถตอนเดียวที่ที่จะมีช่วงได้เต็มที่อะไรเงี้ยก็น่าจะสมัยนั่นก็ต้องจําเป็นจะต้องตัดไม่นั้นก็ต้องน่าจะเป็นจะต้องลักษณะคือต้องทะยางเอียงในเรื่องของการวางบอร์ดอะไรเงี้ยครับอุปกรณ์ต่อไปครับอันนี้เป็นไม้ดามครับ แบบแบบพวกดามแขนขาอะไรเงี้ยครับกรณีแบบคนเจ็บมีอาการแขนหักผิดรูปขาหักผิดรูปอะไรเงี้ยคับเราก็จะใช้พวกนี้เป็นอุปกรณ์เซฟเขาเวลาเราดําเนินการเขาส่งลงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ,บองก,การหรือว่าเซฟตี้ในเรื่องของการที่จะเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บในจุดเกิดเหตุเป็นการบรรเทาเบื้องต้นก่อนที่จะนําส่งโรงพยาบาลรักษาต่อเนื่องให้ถึงมือแพทย์พยาบาลต่อไปก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เพราะว่าสมัยก่อนนี่น่าจะเป็นรูปแบบแต่ก่อนนี่ก็น่าจะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมเป็นแบบไหนครับ แต่ก่อนจะเป็นแค่เป็นไม้อะเป็นเป็นไม้แผ่นนะครับแล้วก็คือเราจะต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์พันอีกทีนึ่งเลยอครับสีกาสีกาขาวใช่ไหมประมาณสีก็ขาวที่เห็นตามโรงพยาบาลด้วยเลยด้วยอะไรเก็ก็เห็นอยู่ก็ประยุกต์ดัดแปลงสะดวกและทันสมัยให้ให้ดีเดี๋ยวนี้ก็จะมีเฟือกลมด้วยน่าจะมีเฟือกลมที่ที่เป็นลักษณะสูบลมเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็จะ ดามดามเข้ารูปแขนขาหรือว่าอะไรเงี้ยที่ที่ห,หักผิดรูปทุกอย่างอยู่ผมว่ามันมันมันอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนว่าจะ,ะกําลังซั์ผมใช้คําว่ากําลังซั์ที่เขาสะดวกที่จะซื้อในรูปแบบไหนบางคนกําลังมีประมาณนี้ประมาณนี้ก็ก็ได้ถือว่าไม่ได้ผิดเพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างแล้วเนี่ยผมะว่าจะเป็นเฟือกลมหรือเฟือกแบบนี้หรือเฟือกตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยวัตถุประสงค์เดียวกันแค่ความสะดวกมันต่างกันเท่านั้นเองผมว่าประมาณนั้น ลันก็จะเป็นกระเป๋ายาทั่วๆไปครับมีเวชภัณฑ์ทั่วไปก็จะเป็นส่วนมากจริงๆก็จะมีอะไรบ้างในกระเป๋าอาทิเช่นอะไรบ้าง<ต>ที่เบสิกส่วนมากก็จะมีกันถุงมือถุงม<อ>ือน้ำเกลืออะไรเงี้ยครับ<ม>แล้วก็พวกแบบโลโกอโกโก้ยือดยอะไรพวกเนี้ยครับ<ม>ใช่ก็เป็นประมาณจากพวกทำแถวอตอ,ตวองค์ประกาบเบื้องต้นนะครับอืมก็ก็เป็นสิ่งที่อ่าโอเคเลยแหละในเบื้องต้นในส่วนของที่ที่ได้ยินคือจริงๆระบบพวกการแพทย์นั้นก็จะมีน<ม>่าจะเป็น2ระบบก็คือเป็นระบบเบสิกระบบแอดวานซ ของของอาสาก็น่าจะเป็นระบบไหนเ <Basic S 1> บสิกเบสิทั่วๆไป,ไปเราสามารถช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนที่จะนาส่งโรงพยาบาลหรือว่าจะเป็นการประเมินเบื้องต้นจากในส่นของอาสาที่ได้รับการอบรมมาในต่างอานาก็ถือว่า,าเป็นสิ่งที่ดีครับจริงๆแล้วน้องๆน่าจะได้รับการอบรมมาก่อนที่จะมาช่วยเหลือหรือว่าอะไรขึ้นต้นด้วยอาสาสมัครก็คือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งแหละครับที่ที่คอยช่วยเหลือ,อประชาชนที่ ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยอุัติเหตอะไรต่างๆโอเคครับขอบคุณมากๆสาหรับในในในส่วนของแนะนําในรถของน้องแบงค์นะครับโดยที่น้องมาร์คเป็นผู้ดูแลอยู่ก็โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปว่าออปชันก็จะประมาณไหนประมาณไหนโอเคนี่แนะนําตัวเพิ่มเติมนิดนึงเป็นอาสาที่ไหนเอาใหม่นะครับวันนี้ครับผมอาสาสมัตต์ตอยซิงสายใหมครับรหัสสายไหม่โซนหนึ่งสครับ อ๋อตอนนี้ก็มาสแตนบายที่ที่ที่พื้นที่ดอนเมืองก็อันนี้ดูดูอันนี้มาเป็นคู่สายของน้องเบียร์อยู่พี่เบียร์ใช่ไหมใช่ไหมก็มาเป็นคู่สายเรื่องของการการอ๋อประสานเหตุอะไรต่างๆด้วยเลยด้วยนี้ครับโอเคตอนนี้ก็มาด้านหลังนะครับก็หลักๆน้องให้น้องน้องเอิร์ธแนะนํานิดนึงว่าด้านหลังรถสดมาคันนี้จะมีอะไรบ้างอะไรบ้างครับนี่ก็จะมีไฟนอนบอร์ดนะครับก็มีกระเป๋ายาที่ต้องมีกระเป๋ายาเพื่ช่วยเหลือเมอเจ็บเบื้องต้น ก็จะมีอุปกรณ์เวชภพันธุ์ทั่วไปอย่างเงี้ยที่จำเป็นจะต้องมีนะต่อไปครับก็จะมีอะไรอีกเลยต่อไปนี่ที่เห็นนิ้ใหญ่นี่คือชุดจับเพลิงปฏิบัติการภายในชุดจับเพลิงเลยเหรอครับผมอืมก็จะมีรองพวกรองเท้าบู๊ทใช่ไหมมวกก็จะมีชุดชุดมวงแล้วก็รองเท้าด้วยอันนู้นถังอะไรครับน่ะถังเอสซบครับถังอากาศเวลาเข้าลองเราเข้ามาดูใกล้ๆดู อก็จะเป็นถังถังที่เวลาใส่รปะจนเพลิงในในอาคารเวลาอาบอากาศอะไรย่างนี้ใช่ไหมอืมปกติถังอย่างนี้อาอาเต็มเต็มเลยเนี่ยน่าจะอยู่ได้สักกี่นาทีหรือว่าเป็นชั่วโมงประมาณ20นาทีก็ยังดครับถือว่าโอเคครับมันเป็นสเต็ปสเต็ปตามปกติที่รถกู้ภัยก็จะมีบางครันก็อาจจะในเรื่องของการ ไปดับเพลิงเหตุไฟไหมอะไรต่างๆก็จะเป็นอุปกรณ์ประจำกลายที่ที่จะต้องมีประจำตัวเองเพื่อความปลอดภัยในการเข้าที่เกิดเหตุด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคโอเคเลยครับเยี่ยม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 โอเคครับขอบคุณน้องเอิ์นะครับโอ้คราวนี้มาดูคันสุดท้ายนะครับก็เป็นรถน้องใหญ่น่าจะเป็นรถน้องใหญ่นะแนะนาตัวหน่อยครับสวัสดีครับชื่อใหญ่วิสรุกับสีครับรหัสไพดอนเมือง2026ครับต่อจเริ่มต้นจากอะไรต่อไฟไฟอายุ ไฟพวกนี้แพงมหมเมื่อกี้ผมเห็นรถน้องเบียร์น้องเบียร์บอกประมาณ3 4พันนะครับคันนี้9 0 0 0ครับเ0้าพันแต่เก็8พ0ก็ถือว่าเป็นราคากลางๆผมว่าผมว่าถ้าถ้าถ้าคนที่ชอบหรือว่าคนที่เล่นอยู่หลักๆอยู่แล้วผมว่าน่าจะรู้ในเรื่องของราคาจริงๆนะครับก็ก็ก็น่าจะโอเคนะก็เดี๋ยวขอไปดูด้านหลังหน่อยว่ามีอะไรมาเป็นยังไงบ้างอะไรมันก็จะคล้ายๆกัน ก็ได้ไหมครับได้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 ครับเชิญครับก็คันนี้เมื่อกี้ที่ที่ผ่านมาก็ที่ได้คุยกันมันที่มีน่าจะเป็นรถน้องแบงก์นะครับที่มีการตัดบอดออกไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็น่าจะไม่ได้ตัดบอดใช่ไหมก็จะต้องวางมาแต่ต่รต้องเอียงเียงวางเอียงใช่ไหมนี้ก็กระเป๋ายาเวชภัณฑ์ตามปกติใช่ครับปกติด้วยก็สแตนบายอยู่ที่ปั๊มปั๊มปอทที่นี่ไหมหรือว่าอะไรก็ ที่นี่กับใต้ลอยตลาดใหม่ครับใต้รอยตลาดก็โอเคครับเห็นเห็นเพื่อนๆบอกอยู่ว่าอยู่จุดเมืองทองอะไรเงี้ยนะครับก็ผมว่าก็โอเคน่าจะเป็นพื้นที่ปากเก็ตน่าจะไปส่งของส่งอะไรของใช่ครับโปดีเพื่อนผมงานใ้คันเขียวครับคันแรกทางานเพื่อนค่อนข้างเยอะที่นั่น คันนี้ก็คุณพ่อก็ขับด้วยอะไรด้วยใช่ครับคุณพ่อว่าไหมในเรื่องของของคันนี้น่าจะเป็นคันแรกเลยใช่ไหมที่นํามาใช้วิ่งกูภยัยหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นรถคันแรกในชีวิตเลยคันแรกในชีวิตที่ซื้อเองมด้วยครับโอเคขอบคุณน้องใหญ่นะครับ,รบเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับก็เดี๋ยวให้น้องใหญ่ พาไปที่ฟอยตึงในส่วนของทุ่งสองห้องด้วยนะครับก็ฝักด้วยโอเคครับตอนนี้ก็ช่วงช่วงของใท้ใช้ใช้คลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณน้อง <c oughs> ๆมากๆเลยอุตส่าห์ให้ให้มาพูดคุยแล้วก็มาชมรถของน้องๆทั้งแต่ละคนแล้วก็นํนาอุปกรณ์อะไรต่างๆในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ <c oughs> ในส่วนของของ,องเพจที่ที่ทมามาพูดคุยกับน้องๆอาสา,าสมัครก็คือมันเป็นแนวทางในส่วนของที่เพจ กำลังทําอยู่ก็คือในเรื่องของคนที่รักในรถชอบในรถการตกแต่งรถมุมมองพวกนี้ก็คือผมมองถึงน้องๆในจุดนี้คือว่าชอบในรถแล้วเอารถมาแต่งมาแต่งเพื่ออะไรเพื่อช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยเนี่คืออย่างที่ที่มีสโลแกนนะครับว่าแต่งซิ่งวิง่งกู้ภยัยช่วยเหลือคนได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ครับบุคคลพวกนี้ก็จะเป็นบุคคลที่ที่สามารถมาช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยในเวลาที่ประชาชนอะ่ะ เขายังนอนพักกันอยู่เลยแต่น้องๆเนี่ยตอนนี้ที่ผมมามาถ่ายเนี่ยก็หา้าทุ่มกับเที่ยงคืนแล้วอะไรงเงี้ยครับเดี๋ยวให้น้องท็อปนะครับแล้วก็น้องใหญ่แล้วก็มาร์กแล้วก็น้องเอิร์ธอย่างเงี้ยฝากอะไรถึงถึงอ๋อคนที่มาชมคลิปหรือว่าอะไรต่างๆแนวคิดอะไรเงี้ยครับว่าการขับขี่รถอะไรต่างๆเนี่ย,อ,อ,ย,ยอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนพี่น้องที่ใช้ท้องถนนร่วมกับเราในการที่เราวิ่งไปช่วยเหลือ <Air. S 2> คนเจ็บคนป่วยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวให้น้องท็อปพูดก่อน ผมไม่ขอแล้วมากครับขอแค่หลบทางเห็นรถพยาบาลเห็นไฟเห็นเสียงหลบแค่ครับเพราะหนึ่งชีวิตมีค่าู่ใดรถครับผมต็น้องใหญ่ครับพูดอะไรสักนิดนึงฝากไว้สักนิดหนึ่งครับก็เหมือนที่ต็อบบอกแหละครับขับขี่ก็ระมัดระวังถ้าเกิดเจอรถผู้ภัยก็หลบทางให้สักนิดหนึ่งครับแค่แป๊บเดียวครับโอเคเดี๋ยวให้น้องมาครั้งฝากอะไรนิดหนึ่งก็ก็คงเหมือนกันครับแบบเจอรถผู้ภัยเจออะไรเงี้ยครับก็หลบทางแล้วก็อย่าขับตาม อาจจะทําให้เกิดอุบัติเหตุตาตอนได้ครับเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ภัยด้วยแล้วก็ประชาชนด้วยครับโอเคครับโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวให้น้องเอิ์นะครับท่าทผง้มว่าอยากให้ประชาชนมองพวกผมอีกด้านหนึ่งนะครับเราไม่ใช่นักเงนะครับที่มารวมกลุ่มกันไม่ได้มั่วสุมอะไรกันเรามาออกมาช่วยคนครับก็เหมือนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่บางคนอาจจะจับกลุ่มจับก้อนเป็นรถ แต่งสวยแต่งซิ่งแต่งอะไรแต่บอกว่าคําว่าแต่งซิ่งทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเขาแต่งซิ่งบนท้องถนนเดี๋ยวนี้เขาแต่งเพื่อได้พูดได้คุยได้พบปะสังสรรค์กันแล้วก็ได้ทําสิ่งที่มันดีๆโอเคครับท้ายนี้ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณน้องน้องอาสาสมัครทุกคนนะครับในส่งที่นอนเมืองนะครับก็ฝากทิ้งท้ายในช่วงนี้นะครับก็ช่วงนี้ครับก็เป็น EP ีที่2นะครับที่ผมทําก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานที่ที่ทำมาอะไรเงี้ยก็ เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกอยากให้หลายๆมุมมองหลายๆคนได้ได้เข้ามาสัมผัสน้องๆบางคนอาจจะไม่ได้กล้าเข้ามาพูดมาคุยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็ถือว่ามีโอกาสดีๆที่ได้มาพูดคุยกับน้องๆแลกเปลี่ยนแนวคิดความคิดเห็นในเรื่องของการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในการที่ชอบรถใช้รถใช้ถนนในการแต่งในรูปแบบของน้องๆอาสานะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามนะครับถ้าชอบกดถูกใจกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้ทําคลิป ดีๆนะครับให้กับผู้ชมต่อๆไปโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผม Put me to the test and watch me go This is my quest, I'ma make it known They call me obsessive, oh I know Call me selective with my notes Call me aggressive with my flow Call me offensive even though Joey so ain't gonna lie, life's tough Try to get by, life's rough Try to do it right, it's not enough Even though you try, you still mess up But I'm still gonna fight for what I love Still gonna die for what I love Still gonna try, I won't give up Still gonna fight until I've won They say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving